ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องก็คือมาจนได้นะครับเนาะกับ skin ปืนตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราสัปดาห์นี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะครับเนาะในส่วนของลูกซองตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะในส่วนทางด้านของลูกซองควงนะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนนะครับเนาะสามารถอัพเลเวลได้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของลูกซองควงแบบนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราได้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะหรือว่ารอมานานนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะหรือว่าสัปดาห์นี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในส่วนของลูกซองควงตัวนี้นะครับเนาะไม่เชื่อก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับวงน้องในส่วนของคอลเลกชันของปืนนะครับเนาะที่สามารถอัปเกรดได้นะครับวงน้องจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพราะว่าอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าพูดถึงเรื่องเอฟเฟกต์ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับวงน้องก็คือเอฟเฟกต์นะครับเนาะจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยพี่ขึ้นรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเอฟเฟกต์นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเลยนะครับวงน้องเพราะว่าเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มมากนะครับเนาะแล้วก็เปลี่ยนโมเดลใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้ลูกซองควงตัวใหม่นะครับเนาะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็น skin ปืนนะครับที่แบบว่าพี่เคยรีวิวไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับเนาะว่า skin ปืนจะอัปเดตเข้ามาวันไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้อง skin ปืนตัวเต็มจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับ skin ปืนที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับวงน้องไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนนะครับวงน้องก็สามารถดูได้ในคอลเลกชันของปืนแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็มีเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเพิ่มเข้ามาอีกอันนึงนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองควงตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่เพิ่มเข้ามานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ การที่เรานะครับเนาะจะเอา skin ปืนทางด้านของลูกซองควงตัวนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าเราอยากได้นะครับวงน้องก็คือจะเป็นกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมแปดที่กำลังตีได้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูละกันนะครับวงน้องก็คือจะบวก damage สองนะครับเนาะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการ reload นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะยิ่งเร็วยิ่งแรงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็สัปดาห์นี้เลยนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูละกันนะครับเนาะว่าจะออกกล่องที่เท่าไหร่นะครับเนาะหรือว่าออกกล่องสุดท้ายเหมือนเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าพี่รีวิวจากเซิร์ฟนอกนะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟไทยก็กำลังอัปเดตเข้ามานะครับเนาะไม่แน่คลิปนี้โพสลงไปก็อาจจะอัปเดตเข้ามาแล้วก็ได้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะกล่องแรกนะครับวงน้องโอ้โหไม่ได้นะครับเนาะกล่องที่สองก็ไม่ได้นะครับวงน้องกล่องที่สามได้มาแล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของร่มนะครับเนาะแต่ไม่ใช่ skin ปืนนะครับวงน้องก็ไปต่อกล่องที่สี่กันเลยนะครับเนาะก็คือไม่ได้นะครับเนาะสุดท้ายก็เหมาเหมือนเดิมนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็สุดท้ายก็ได้เหมาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องก็ออกกล่องสุดท้ายนะครับเนาะเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องในส่วนของ skin ปืนนะครับเนาะลูกซองควงตัวใหม่นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าเราซื้อมาแล้วไม่มีเหรียญอัพหรือว่าถ้าไม่จำเลเวลเจ็ดนะครับเนาะก็เท่ากับว่าเราซื้อมาไม่ได้อะไรเลยนะครับวงน้องงั้นเราจะไปทางด้านของอัพ skin ปืนละกันนะครับเนาะมาดูกันนะครับวงน้องว่า skin ปืนเลเวลเจ็ดนะครับเนาะถ้าเราอัพเต็มแล้วจะสวยแค่ไหนอะไรยังไงนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คืออันนี้เป็นท่าทางเปิดตัวนะครับเนาะแล้วก็เลเวลหนึ่งจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เลเวลเจ็ดนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะจะมีทางด้านของท่าทางเปิดตัวแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็แต่ละเลเวลนะครับวงน้องก็มี option เสริมเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนาะตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลเจ็ดแบบนี้เลยนะครับเนาะถ้าใครอยากดูตัวเต็มนะครับวงน้องก็สามารถดูได้แล้วตอนนี้ในเกมนะครับเนาะอยู่ในเซิร์ฟไทยก็สามารถดูได้นะครับเนาะเข้าไปในคอลเลกชันได้เลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของขายแบบนี้นะครับเนาะก็เป็นเหรียญอัพ skin ปืนนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ซื้อแล้วกันนะครับวงน้องเก้าสิบเก้ากล่องไปเลยแล้วกันนะครับเนาะเพื่ออัพจำเลเวลเจ็ดนะครับวงน้องไม่รู้นะครับเนาะว่าจะจำหรือเปล่านะครับเนาะเก้าสิบเก้ากล่องนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เปิดไปแบบรัวๆเลยแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจัดอีกเก้าสิบเก้าแล้วกันนะครับเนาะสงสัยคงยังไม่พอนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็จัดไปอีกหนึ่งเซตแล้วกันนะครับเนาะก็ได้มาเยอะมากๆแล้วนะครับวงน้องเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับเนาะไปดูกันนะครับวงน้องว่าจะพอหรือเปล่านะครับเนาะถ้าพี่อัพนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราอยากอัพ skin ปืนนะครับเนาะเราซื้อ skin ปืนมาในราคา หนึ่งพัน กว่าเพชรนะครับวงน้องแต่เราอัพ skin ปืนนะครับเนาะก็ หกพัน กว่าเพชรเลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เลเวลสองก็ได้มาแล้วนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะจะเพิ่ม option นะครับวงน้องหรือว่าเอฟเฟกเข้ามานะครับเนาะเวลาเราฆ่าคนได้นะครับวงน้องเราก็เลเวลสามนะครับเนาะจะเปลี่ยนโมเดลของปืนนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เปลี่ยนโมเดลของปืนแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็เลเวลที่สี่นะครับวงน้องเวลาเราฆ่าคนได้นะครับเนาะหรือว่ายิงกระสุนออกไปนะครับเนาะจะมีเอฟเฟกด้วยนะครับเนาะเวลาโดนตัวคนนะครับแล้วก็เลเวลที่ห้านะครับวงน้องก็คือเวลาเราสังหารศัตรูได้นะครับเนาะเราก็จะได้เห็นเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็เลเวลที่หกนะครับเนาะจะมีทางด้านของโมเดลของปืนนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่มเข้ามานะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ เพิ่มเข้ามานะครับวงน้องในส่วนของ damage นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ อัตราการยิงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ายิงเร็วยิงแรงเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีความสามารถพิเศษด้วยนะครับเนาะเมื่อเวลาเรายิงแล้วสากกระสุนนะครับวงน้องจะเพิ่มความเร็วในการ reload แล้วก็ความเร็วในการลั่นนะครับเนาะช่วงระยะหนึ่งนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสถานะโหดมากๆนะครับเนาะยิ่งเรามี skin ปืน up level ได้นะครับเนาะก็ยิ่งโกงชาวบ้านชาวเมืองเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น skin ปืนที่โกงมากๆนะครับเนาะสำหรับ skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของ level max แล้วนะครับเนาะถ้าจำ level max นะครับวงน้องก็จะได้แบบนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยดีกว่านะครับวงน้องในโซนฟรีสไตล์นะครับเนาะก็คือการถือก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเวลายิงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็เหมือนลูกซองควงทั่วไปนะครับเนาะแต่ที่เท่มานะครับวงน้องก็คือสามารถ up level ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าระยะไกลก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือรัวมากนะครับเนาะเพราะว่ามันลั่นหนึ่งนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็แรงด้วยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะเวลาเราเต้นอยู่ในตี้นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเวลาเราเต้นอยู่ในตี้นะครับวงน้องงั้นเราจะไปทางด้านของลองแล้วกันนะครับวงน้องก็คือลอง skin ตัวใหม่แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่งได้มาเลยนะครับเนาะจะไม่ลองไม่ได้นะครับวงน้องเอาเป็นแบบว่าโหมดวางระเบิดแล้วกันนะครับเนาะเราจะไปลองนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าถ้าทางเปิดตัวนะครับเนาะถ้าเราเข้าไปในตี้นะครับวงน้องแค่เต้นท่าทางนะครับเนาะก็คือ act จัดๆเลยนะครับเนาะหรือว่าหล่อมากๆเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็มาอยู่ในโหมดนี้แล้วกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าเราสามารถเลือก skin ปืนได้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโหมดวางระเบิดนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็เดี๋ยวพี่จะเลือกลูกซองควงแล้วกันนะครับเนาะมาดูกันนะครับว่าใช้ในสถานการณ์จริงนะครับเนาะจะแรงแค่ไหนแล้วก็จะโหดแค่ไหนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคงโหดมากๆแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเสียเพชรไปเยอะมากนะครับเนาะกับ skin ปืนตัวนี้นะครับวงน้องมาลองกันเลยแล้วกันนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับวงน้องก็คือมาสองตัวนะครับเนาะเรียบร้อยนะครับวงน้องก็คือสองนัดตายนะครับเนาะเพราะว่า damage สองเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าลูกซองควงกลับมาสองนัดตายอีกแล้วนะครับเนาะมาดูกันนะครับวงน้องจังหวะนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า แรงมากๆนะครับเนาะก็คือสุดจัดๆเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าแรงจัดๆเลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ถือว่าแรงจัดๆเลยนะครับวงนี่นะครับเนาะก็คือนัดเดียวนะครับวงน้องถ้าเข้าหัวนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าแค่ดัดดาดหัวนะครับวงน้องก็คือแตกเลยนะครับเนาะเพราะว่า damage แบบนี้นะครับวงน้องนี่นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆนะครับวงน้องเราก็แรงมากๆด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าวันนี้พี่มารีวิวนะครับเนาะก่อนที่จะเข้าไทยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะก็คลิปนี้ก็เอาเป็นว่าพี่รีวิวเท่านี้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไปแล้วกันนะครับเนาะก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าถามพี่มานะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้าในสัปดาห์นี้นะครับเนาะก็มาตอบให้แล้วนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของเพชรฟรีเพื่อไปสุ่มนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆคลิปนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็มาแจกเพชรแล้วก็มารีวิวด้วยนะครับเนาะในส่วนของสกินปืนลูกซองควงตัวใหม่นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าสวยมากๆนะครับเนาะแล้วก็สุดมากๆด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าถามว่าแรงหรือเปล่านะครับวงน้องแรงมากๆนะครับเนาะแล้วก็ลั่นเร็วด้วยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะสองนัดใต้นะครับวงน้องระยะไกลก็ตายนะครับเนาะระยะกลางก็ตายนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสกินปืนนะครับเนาะที่น่าเล่นมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะจากลากันไปนะครับวงน้องเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะพี่ก็จะแจกให้นะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันตอนเย็นแล้วกันนะครับเนาะคลิปตอนเย็นมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันคลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย